เอ้ยวันนี้มันแน่นอนกูเปิดบ้านเลยเนี่ยให้พวกมึงดู
แดงเดือดแดงเดือด เล่นในบ้านด้วยกูว่าโดยิงสอง
ยิงสองมึงไม่เข็ดเหยื่อแพ้มาสองนัดแล้วเนี่ย
เพอเจอมึงไง
เนี่ยตารางคะแนนไม่เคยโกหกใครนี่อันดับหนึ่ง
โอ้ยบ้ามึงกลับหัวมึงอันดับ 20เนี่ย
เอ้า
วันนี้ขากลับอ่ะใส่ปี๊บกลับบ้านมีไหม
มีที่บ้านมีปี๊บอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ทำไมอะฮะ
มึงมาทำไมกันเนี่ย
แต่งตัวอย่างนี้มึงเห็นมาบิณฑบาตหรือไง เขาดูบอลวันนี้วันแดงเดือด
หัวมึงอ่ะจะแดงบ้านนะไม่ใช่สนามบอล
ทำไมอ่ะดูบอลก็ดูทีวีจะไปดูสนามบอลทำไม
ก็กูจะดูซีรีส์เนี่ยกูเลือกไว้แล้วจะดูทั้งวันกลับจากทำงานเหนื่อยๆกูนั่งดูซีรีส์ไม่ได้ไงมึงไปดู
ไม่เอาไม่เอา
ซีรีส์มึงอ่ะดูเมื่อไหร่ก็ได้ขึ้นไปดูข้างบนไป
ที่อื่น มึงอ่ะไปดูที่อื่น
จะเตะแล้วด้วยอีก10 นาทีเนี่ย
เอ้ยเดี๋ยวเตะเพื่อนโชว์เมียแม่งเลยดิ
เฮ้ย ใจเย็นใจเย็น
ไปขึ้นข้างบนไปอย่าให้มีน้ำโหขอร้อง
กูว่าไม่ได้ดูบอลนะดูมวยวันนี้
น่าดินักเลงเหลือเกิน
ว้าวงี้พวกมึงไปซื้อน้ำแข็งซื้อแรงก่อนเลยเดี๋ยวกูจัดการเมียเวง
ได้10 นาทีเดี๋ยวมา
แม่งต้องโดนสักที ที่รัก ดูซีรีส์ไปเลยนะครับดูให้จบไปเลยมีกี่ตอนดูให้หมดเลยนะครับ
แล้วมึงเอาอะไรมาเนี่ย
ก็เห็นที่รักนะดูซีรีส์มากอ่ะก็เป็นห่วงแสงสีฟ้ามันทำลายดวงตานะก็อยากให้เธอได้บำรุงอ่ะ
สดชื่นอร่อยกินส้มยูสุเลย
จ้าอยู่แล้วมันอร่อยอยู่แล้วจ้า
แล้วที่รักไม่ไปดูบอลแล้วเหรอ
ไม่อ่ะเดี๋ยวเราดูซีรีส์กับเธอเอง
ไม่ดีจัง
เดี๋ยวรับโทรศัพท์ก่อนนะ ฮัลโหล
ฮัลโหลเพื่อนพร้อมยังอ่ะ
บ้านกูไม่ว่างละ
เอ้าทำไมวะ
กูเช็ดเลือดเมียกูก่อน
เฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอวะ
มึงกลับไปดูบอลบ้านมึงได้เลยแค่นี้แหละ
เลือดออกเลยเหรอวะ